เสพติดเนี่ยถ้าจะทำจริงๆทำไมมันจะทำไม่ได้ นะครับแต่มันเกี่ยงกัน มันเกี่ยงกันครับ เกี่ยงกันสกัดการนำเข้าเป็นหน้าที่ ของ ทางฝ่ายทหารเขาบอกเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทหารมีหน้าที่ปกป้องประเทศนะครับ แต่ว่า บริเวณแนวชายแดนเนี่ย ไอ้ตำรวจมันจะอยู่แต่พื้นราบครับเรียกไอ้ตำรวจถนนดำ นะครับถนนดำถนนแดง ทหารเขาบอกหน้าที่ของตชด ก็ตชดมีเยอะแยะนี่ทำไมไม่ไปสกัดกั้นยาเสพติด แนวชายแดนเล่าตชดรับผิดชอบแนวชายแดนนะครับ ตำรวจก็ไม่เดือดร้อนจับยาเสพติดไม่ได้สมมติว่าอำเภอหนึ่งอำเภอเสนาอยุธยาก็ได้มีพ่อค้ารายใหญ่สัก สิบราย ผู้กำกับเสนาก็ไม่โดนย้ายแต่ถ้าผู้กำกับเสนามีคนแอบลักลอบเปิดบ่อนสิบหกคนหน่วยเหนือมาจับ โดนย้าย มีร้านอาหาร เปิดเกินเวลาหน่วยอื่นมาจับโดนย้าย แต่ถ้าเกิดปปสบชปส ไปจับยาเสพติดอำเภอเสนายี่สิบล้านเม็ดห้าสิบล้านเม็ดเขาไม่เดือดร้อน เพราะนั้นต้องกำหนดมาตรการอะไรให้ ทุกองค์กรของ ภาคราชการที่กินเงินเดือนเนี่ยได้ทำงานกันเต็มที่ป้องกันการนำเข้ายาเสพติดจากแนวชายแดนก็ ให้ทหาร รับผิดชอบ ทหารรับผิดชอบ กับตำรวจตระเวนชายแดนรับผิดชอบถ้ามันหลุดเข้ามาข้างใน ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจ นะครับเป็นหน้าที่ของตำรวจและปปส และฝ่ายปกครองนะครับและฝ่ายปกครองนะครับ ผมมองว่า ถ้ามันร่วมมือร่วมใจกันทำงานเนี่ยมันมันมันได้ผลนะครับมันได้ผลนะครับ